ครับก็สวัสดีวันหวยออกครับ วันที่ 16 กรกฎาคม 2563 ครับ วันนี้ทางทีมงานณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับก็รีวิวนะครับจัดส่ง 2 รายการนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถเกี่ยวคูโบต้า DC 70H นะครับตัวนี้นะครับจัดส่งลูกค้าที่ นาข่านะครับอุดรธานีนะครับลูกค้ามาสั่งจองแล้วก็รอรับกลับพร้อมเลยนะครับ บอกส่งด่วนนะครับถืกใจหลายนะครับตัวนี้นะครับงามๆครับปากท่อเดิมนะครับ QC Mark ครบทุกจุดนะครับ ตัวนี้เดิมๆนะครับ ช่วงล่างเดิมนะครับ ช่วงล่างดีด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เล่มพร้อมนะครับรถปี 59 นะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับก็สิไปพร้อมรถกันในละมั้งเนี่ยครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ L3608 SP นะครับ L3608 SP ตัวนี้จัดส่งนะครับ ลูกค้าที่ อำเภอเมืองนะครับ จังหวัด หนองคายนะครับ ตัวนี้ไปหนองคายนะครับ ตัวนี้เก็บสภาพเก็บงานสวยๆครับ ตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยนะครับ ลูกหมากใหม่นะครับแน่นๆนะครับทำสีใหม่นะครับ รอบคันนะครับ ตัวนี้นะครับ หางก็ เป็นหาง 225 Heavy Plus นะครับ เป็นผันหนักนะครับ ตัวนี้นะครับ แจ่มๆเลยครับ กราบขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ตรวจเช็คสภาพให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมท่อซิ่งนะครับ น่าจะถึงค่ำหน่อยแหละวันนี้นะครับน้องเต้ยไปคนเดียวด้วยนะครับรถเกี่ยวก็ขึ้นเรียบร้อยนะครับ ขึ้นงานเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้3ชิ้นนะครับ พร้อมโรตารี่นะครับ พร้อมโรตารี่ด้วยนะครับโอ้สุดยอดครับได้ครบเบิร์ดไปที่นี่ นะฮะ ก็ช่วงนี้งานก็จะเร่งๆหน่อยครับ ก็จะมีรถเข้าอีกนะครับ หลายคันเลยแหละนะครับ ก็รถก็เริ่มโล่งๆแล้วนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าทั้งสองท่านนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ไว้ใจนะครับใน ทีมงานของณัฐแทรกเตอร์ของเรานะครับ รถสวยนะครับ ราคา ค่อนข้างเป็นกันเองครับ เจ้าของคุยง่ายครับ ตรงนี้นะครับ สามารถเข้ามาดูรายละเอียด แล้วก็ต่อรองราคาได้ รถหน้าร้านอาจจะสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าแพงนะครับ เข้ามาคุยราคากันก่อนนะครับ รถเราเลี่ยมๆแบบนี้เลยครับ กราบขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงเทรลเลอร์นั้นก็ไปพร้อมรถเกี่ยวนะครับ ลูกค้าซื้อเทรลเลอร์พร้อมนะครับ โอเคครับ